มาสวัสดีครับ ตอนแรกจะอัดไอ้ วันพีซ บอนตี้รัดโอ้โห เล่นไม่ได้ <laughs> โหลดโคตรนานเลยครับ โหลดนานไม่พอเข้าไม่ได้ โหลดจนโทรศัพท์ดับไปสองรอบอะ จนจอล็อกไปสองรอบแล้ว เกมก็ยังโหลดเข้าเกมไม่ได้ จอดำ เมี่ยม น่ารำคาญมาก ไม่รู้มันจะ ไม่รู้เกมมันจะใช้เน็ตอะไรขนาดนั้นนะ ขนาด อาร์ วี ที่ผมเคยเล่น มันยังไม่เคยใช้หนักขนาดนั้นเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือมันแบบกราฟิกแบบ โฟร์ เค ป่ะ <laughs> แบบสี่มิติทะลุโลกออกมา โอเค มาเล่นเตะบอลกันดีกว่า เออ คืออะไร ที่เตะบอล เฮ้ย โอ้โห ไม่ยาก ไม่ยาก เฮ้ย เฮ้ย ลูกบอลติดกับตัวเราเลย เฮ้ย เรายิงเข้ากดตัวเองอะ ไม่เป็นไร นี่ เตะได้หนึ่งที เอาละ จังหวะนี้ เตะ เออ เตะ เตะ โอ้ <laughs> กระเด็นเลย เราเตะคนได้ไหม อืม เตะ เตะไม่ได้เนาะ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เรายิงให้เข้าครับจังหวะนี้ โป๊ะ เออ สวย โอเค ทูทอเรียลเราเล่นเป็นละ ไป ลุยเลย อ่า เฮ้ย เรา เรา เราเลือกทีมใหม่ได้ไหม นิว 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 โอ้ สีเขียวไม่ชอบ ตั้งทีมดีกว่า ผมว่าตั้งทีมเองดีกว่า อืม เอาก่อน ต่อไป อันดับแรกคือเราต้องเลือกสีกันใช่ไหม อืม อืม สีอะไรดีนะ สีแดงไม่สวยอะ สีดำดีกว่า ผมชอบสีดำ สีดำมันเท่ดี อันนี้มีแถบสีชมพูไหม สีมันเข้ากันดี อ่า สีม่วงก็ได้ แล้วก็ กางเกง นี่ สีมันก็สวยอยู่นะ แต่สีม่วงก็โอเค เออ สีม่วงดีกว่าเนาะ ชื่อ โอ้โห ชื่อนี้ไม่เท่ ขอแนะนำเลยครับ สำหรับใครอยากเอาไปตั้งเป็นชื่อทีมบอล ทำไมตั้งชื่อไม่ได้อะ เฮ ทำไมตั้งไม่ได้อะภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอครับ เนี่ย YJT อ่ะ โอเค ลุย อ่ะคือผมลุย แต่เราแต่งสภาพหน้าคนไม่ได้หรอ ขอแต่งหน้าคนด้วยแล้วกัน ตัวละครเท่ๆหน่อย อืม อืม ไม่เท่นะ ไม่เท่เหมือนกัน เลือดอะไร นี่คือเราแบบเลือดแบบ เลือดเปื่อย เลือดตัวละครแบบเลือดเปื่อย เลือดเปื่อย ไม่เท่อะ ไม่เท่เลย ไม่เท่อะ ไม่เท่อะ ที่จริงมันน่าจะเลือกตัวละครได้อะเข้าใจปะ นี่ก็ไม่เท่อะแต่อยากเล่นแล้วไง อันนี้พอดูดีสุดแล้วมั้ง อันนี้ก็ได้ไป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  สีดำ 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 สีดำอยู่ไหน โอเคเจอสีดำละ สีดำ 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 มีสีม่วงก็สีม่วง โอเค เปลี่ยนชื่อ ทีมด้วย YJT ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยลุย อ่า เพลุยเลยครับ เอาละ คืออะไรอ่ะ semi-pro amateur professional โอ้โห เอาง่ายๆก่อน เอา easy ด้วย หนึ่งหนึ่งไป มา มาเลย มาแล้วครับ เอ้ย เอาเฮ้ย โสมา โสมาเพื่อน โสมา โสมาสวย ปึ๊บ เข้าแล้วหนึ่งลูก easy จ้า นี่ครับจังหวะนี้ อ้าว จะดู อันนี้คือ นี่คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนคนเล่นได้ อ๋อ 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 นี่ไม่ว่า คนนี้แบบ speed ดีดี อืม นี่ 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 มาลุยคนแรกเลย ลุย อืม แล้วล่ะ ปึ๊บ ปุ๊บ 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 โจ๊ะ อื้อหือ ยังไม่ได้ เฮ้ย อย่า อย่าเตะผมดิ อืม โอ้โห เรียบร้อย เตะ เล่นบอล เล่นบอลนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ เออ เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ความเร็วเป็นของปีศาจครับ จังหวะนี้ครับ อือหือ หลังจากที่เราสไลด์หนอนร่วนไปแล้ว ด้วยความเร็วของเราครับ ลุกขึ้นมา วิ่ง เดี๋ยวก็สไลด์เหยียบบอลลงมาครับบนพื้น แล้วก็เตะ โอ้โห โคตรเท่ เป็นการโดดหลอกอย่างโหดเหี้ยมมากครับ เอาละ เอาละ ไง ยังไง ปึ๊บ อ่า เรารับบอลได้ อ่า จังหวะนี้ เราวิ่งเร็วครับ เราวิ่งเร็ว ปุ๊บ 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 อ่า เราส่งบอลอ่ะ โอ้เราก่อนจังเลยอ่ะ เฮ้ย ส่งอะไรวะ รับไม่ได้เลย เอ้ย ไปส่งไปให้ใครอ่ะ นี่ อืออือเรียบร้อย รับหน่อย เออ ส่งมา ส่งมามา เออ จังหวะนี้ เออ โอ้ อื้อหือ โดนเตะร่วง เอ้ย โอ้โห เตะลูดย้อยได้ด้วย เตะยังไงลูดย้อย สอนมันดิ โอ้โห ยังสวยเลยอ่ะ ลูกนี้เดินเข้ามา เตะย้อยไปหนึ่งที ดูครับ นี่ ตีย้อย โกเรานี่โดดไม่ถึงเลยแบบงง เออ อะไรครับเนี่ย เก่งเกิน ส่งมา ส่งมาหนุ่ม เดี๋ยว ส่งไปให้ใครวะ เฮ้ย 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 อะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ย เก่งมาจากไหนวะ โอ้ ดูดิ รับได้ด้วย เราจะไปแย่งบอลนะครับ โอ้โห แย่งไม่ได้ เรียบร้อย โกเราก็โดดไม่ถึง จบจัด เอาใหม่ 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 แพ้ได้ไงวะ ไม่ยอมเว้ย เอามา ส่ง ส่งมา ปึ๊บ อืม อืม ปึ๊บ วิ่ง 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 เออ ส่งมาดิ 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 ส่งไปไหนอะ เตะ อืม มาแล้ว เอาจริงแล้ว ทีมฮังกี้อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วเถอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอลูกนี้ครับ ส่งมาครับ โกเราส่งให้ใครไม่รู้ครับ เรารีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่เรารีบวิ่งเร็วกว่า อ้าว เขาโดดหลบ เราก็เดินเข้าโกไปเลย งงว่าจะโดดทำไม ผมไม่ได้เตะสูง จังหวะนี้ครับ โกเขาจะส่งมาให้เรา นะ ผมรู้ ผมรู้ อู้ เฮ้ย อะไรอะ อะไร อู้ วิ่ง วิ่ง วิ่งชน วิ่งชน ปุ๊บ โป๊ะ อืม โป๊ะ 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 โอ้โห เฮ้ย วิ่ง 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 อย่าให้บอลโก โก เอาบอลมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้โกเวนี่โดดทำไมวะ เฮ้ย ส่งบอลมา เอาหัว หัวแม่งชน ส่งบอลไปให้เขาเฉย อะไรของเราก็ไม่รู้ หลังจากนั้นโกเราก็โดด เออ เสียวันเจี๊ยบเลยครับ อยากรู้ว่าจะยิงขึ้นข้างบนยังไง กดค้างเหรอ เออ เดินชน ป้า เดินชน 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 อืม อืม เออ เออ สวย คือผมยืนบนพื้นได้เพราะโกเขาชอบกระโดดหยองๆ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นจิงโจ้มั้ง นี่ครับ เราวิ่งเบียดเข้าไปแย่งบอลได้ เออ ไม่มีแฮนด์บอลเลยครับ เหมือนมือเราจะโดนแต่ไม่เป็นแฮนด์บอล หลังจากนั้นเราไปครับ ปึ๊บ เตะ โอ้โห พอเราเตะปุ๊บเขาก็โดดหลบลูกบอลทันที น่าจะกลัวลูกบอลนะครับ โอเค มา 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 ลูกเดียวเท่านั้น เอาละ จังหวะนี้เราได้ลูกด้วยไง อ่า อ่า ฮึบ กระโดดเตะ โอ้โห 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 โอ้ เจ็บ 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 เราวิ่งไว เราวิ่งไว เราวิ่งไวกว่า เตะ โอ้โห โอ้โห วิ่ง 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 โอ้โห โกเรากันได้ ผมแล้วภูมิใจในตัวโกผมจริงๆ หลังจากนั้นผมวิ่งเข้ามา เออ อื้อหือ สุก สุดจัดเลย เออ โอ้โห เอาบอลมานี่ เอาบอลมานี่ อย่าเกะกะ โอ้ย <laughs> ไอ้โกเวน เฮ้ย ลูกบอลเข้าโกแล้ว เฮ้ย กรรมการ กรรมการ ลูกบอลมันเข้าโก เมื่อกี้ไม่เห็นหรอ อ่า ฮึบ อะไรวะเนี่ย ลูกบอลแม่ง เตะบอลโคตรมั่ว อื้อหือ จังหวะนี้ครับ เราหัวรับ หลังจากนั้นเราดีใจ วิ่งเข้าไป ปั๊บ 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 เราเตะสูงไม่เป็น เราก็เตะลงพื้นไป แล้วเราก็เย อะไรวะ โคตรมั่ว เมื่อกี้เห็นปะ โกหยิบบอลโดดเข้าไปในบ้าน ไม่ได้โก ไม่ได้แต้ม โอ้ ในที่สุดก็เป็น ทีม YJT ชนะไปที่สกอร์ สามต่อหนึ่ง นะครับ ฮังกินโรแมน ก็คน พ่ายแพ้ต่อไป <laughs> คืออะไรอะ เลือกคนกลับไปได้เหรอ ไม่อยากได้ใครเลยสักคน โอ้ <laughs> เอาใครไปอะ ผมชอบสปีดไง แต่ผมอยากได้โกที่เก่งๆกว่านี้ เดี๋ยวคนนี้น่าจะเป็นโกที่ดีได้ เออ โดโกเข้ามา อืม เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เอาแค่นิดเดียวก่อน ให้พอรู้ พอรู้แนว พอรู้แนวพอ โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตกใจเลย